สวัสดีนะครับ เช้าวันพฤหัสที่ 11 กันยายน 2568 นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือ ตำบลกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้นะครับบรรยากาศพ่อไปได้นะครับ โคกระบือเข้าสนามหลายอยู่นะครับ ตัวผู้สูง130นะครับซื้อกัน24 <laughs> วันนี้ร้อยเหนืออ่อนๆนะครับวันนี้นะครับ อย่างรอเบิ่งกันนะเป็นยังไงรอยเลี้ยงเป็นยังไงเนาะมีไฟงามอยู่นะครับ รอยเลี้ยง ท่านนี้เพิ่นก็ ต่อราคากันอยู่นะครับ ว่าผู้ใหญ่ๆ24โอ้ ท่านนี้เพิ่นให้ราคากันอยู่ สาวสูง140บวก พร้อมผสมเลย อ่าง ใหญ่ตัวใหญ่อ่างลึกนะสูง140บวกนะ สายย่อก็มีหนาแก่ <laughs> ตัวนี้น้อย
น่ารักน่ารักชอบมุตมีเอาไปลูก
เบิ่งต่อเขาเบิ่งนะครับ เบิ่งต่อเขาเนี่ยบักใหญ่นะครับหนาแก่แล้วนะครับ
แคะแท้กับแคะแท้
ครับ แค่
รุ่นนี้ไม่นั่นนะแคะ
สาว สาวหน่อยอันนึงก็แค่ผู้ตัวผู้พ่อพันธุ์นะครับ
เก้า เขาให้23เลยนี่
รับประกันว่าบ่ใหญ่กว่านี้
ไม่ใหญ่แล้ว <laughs> ออกตะข้างแล้ว <laughs> ไม่ใหญ่แล้วไม่โตแล้วได้เท่านี้แหละ
ครับพ่อพันธุ์หล่อๆ นะครับ
พ่อแม่แคะมันก็ต้องเป็นแคะ
แค่
เอาตัวเดียวนี่นะ
เป็นตอนเขากำลัง เริ่มขยายแล้วเริ่มแตกฟองแล้วหน้าแก่แล้วนะครับ
กว่าแล้วไอ้
จักปีแล้ว
ปีแล้ว
ปีแล้วนะ
ปี2 เดือนพู้นแล้ว
ครับ เปิดราคาอะไรเป็นเด่นนะ
เปิด29,000หาย
29 ครับ 29,000
แม่นจ้ะ ค่ากันอยู่2,000ตอนนี้ก็เลยเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวอยู่เดียว
นั่น <laughs> กำลังหายนะครับมันค่ากันอยู่2,000นะครับ
เจ้าของเพิ่นสิหายกันขาย
29อ้าวไข่บิดเล็กน้อยนะครับ พร้อมผสมมันกำลังขึ้นนี่ นะครับ
ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามันสิท้องหรือจังใดครับ
นะครับ แต่ว่ามันมีเมื่อมันออกอยู่นะครับ
เมื่อมัน
ผมแน่ใจนะ
เมื่อ
ร้อย
เดือน
เกือบ104หรือ130 139เนาะสวาบแคบนะครับ
139ครับ
เอามันมีน้ำเมือกอยู่นะครับบ่รู้ว่าผสมมาได้ยังนะครับบ่รู้ว่าท้อง ครับสายเก้าเจริญนะครับ เรียบกลมเรียบสวยนะครับเรียบกลมดีนะครับ เรียบกลมเรียบสวยนะครับ ปักผ้ากับใหญ่นะครับ
ใครได้ไปก็ไปตรวจท้องเอาเลยครับ
เปิดราคาอะไรไปเนี่ยครับ
27,500
27,500เป็นนะ27,500นะครับ นะครับ ฟัน
ฟันเพิ่งรุดครับ
หลอเลย นะเพิ่งรุดพุ่นนะฟันเพิ่งรุดนะ
ฟันเพิ่งร่วง พร้อมพอดีเลยควาย
ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
099 157
099 157
4941
4941พี่น้องหนูนางฟาร์มนะครับอ่ะเดี๋ยวเช็คให้กันนะครับสวาบแคบดีนะครับถ่ายสวยอยู่ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับ เบิ่งน้ำเมือกนะครับมีน้ำเมือกอยู่นะครับมีน้ำเมือกอยู่ไป ถ้าขึ้นอีกก็ไปผสมเอานะครับ นะครับ ทำ นะถ้าบ่ขึ้นแล้วก็คือติดแล้วนะครับ ถ้าขึ้น120กว่ามือกับเวิงถ้าบ่ขึ้นก็คือจบแล้วนะครับ ว่าบ่แน่ใจกันนะครับเจ้าของเก่าเพิ่นก็ บ่ได้ผมเอานมสวยอยู่นะครับสวย ครับ แม่บอก นะครับสวยนะครับหน้าหวานอยู่นะครับเพิ่นบอกข้าวใหญ่นะครับข้ออ่องข้อก็สวย
เก้าเจริญ
นะครับ แต่ว่าเล็บงามแท้เล็บกลมดีเล็บกลมกระเล่าขาวนะครับ สายเก้าเจริญสวยนะครับ สวยนะครับ มื้อนี้ควาย อ๋อเพิ่นให้กันคำใหญ่ๆ5,500นะ เพิ่นนะสาวหน่อย คุณแม่เพิ่นต่อราคาอยู่นะครับ มื้อเช้านี่ประมาณนี้นะครับ24เพิ่นซื้อกันตัวผู้นะครับ ครับใหญ่กว่านี้จักหน่อยนะครับ24นะครับรอยเนื้อนะครับรอยเนื้อแบบนี้นะครับ24,000นะครับรอยนี้นะครับสูง130นะครับ นะครับ130มื้อนี้นะครับ รอยเนื้ออยากอ่อนนะครับมื้อนี้นะครับ เด็กน้อยๆนี่ คุณแม่เพิ่นมาให้5,500ว่าซั่น สูง115บวก120นะครับสาวน้อยนะครับ แม่ใหญ่ยาวๆนะครับสูง140บวกครับ ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงนะครับ37,000ว่าซั่น
เบี้ยว
37เปิดมานะครับ มีสาวหน่อยงามๆเลยนะ สาวหน่อยหนุ่มหน่อยหน้าหวานหวาน
นี่น้ำหวานครับ
หน้าหวาน
โอ้ยออกอากาศ
สวยสวย
เจ้าถ่ายรูป
ข้อกับสามอ่องมันนะครับหน้าหวานแห้งครับ
อยากได้20,000ครับห้องราคาห้องส่งฮอดบ้านครับนี่
นะ ครับ ครับ หน้าหวานหวานครับหางใหญ่หางแง่นะครับหางสวยนะครับ
บ้านเด้อ
120นะครับสูงประมาณ120บวกนะครับ
บ่ไปส่งครับสุรินทร์นะครับเด้อสุรินทร์เขาลบกันบ่ไป
เออไปแล้วเขายิงเดียวอยู่
เขาจะยิงทิม นี่
ครับสวาบแคบดีนะสวยนะครับ
ไปแล้วคือชื่อควายเฮอเชลมันคือชื่อเท
บ่นี่เมีย
เฮ้อ
บ่เดี๋ยว
ชื่อควายเชลเนี้ยคือว่าชื่อ
หาง
อัน
ควายเขา
เดี๋ยวออกอากาศก่อนออกอากาศก่อนอันบ่ไปส่งกันสุรินทร์ครับ
นะครับ
เออ มองเลี้ยนไปส่งเบิดครับทั่วประเทศไทย
นะครับ
เนี่ย
มาท่องเที่ยวเอ๊ะมันคือซื้อแห้งตายแท้
นะครับ สาวน้อย
เอาเงินกำไรไป
เดี๋ยวมาถ่ายคลิปกันเอาน้องน้ำหวานออกอากาศกันนะลูก
กระบาลโหนกดีนะสวยนะ
18 ครับ
ครับ
18ครับ
18
ครับ
นะครับ
18ห้อง 18ต่อรองได้ครับ
นะครับ 18,000 นะครับต่อได้รถได้คือเก่านะครับ
ควายเชี่ยวเยอะแล้ว
ครบหมดนะครับตาแต้มแก้มจ้ำจุดขาวสวยนะครับข้อ3อ่องนะครับ ท้องหนูเรียบกลมเรียบงามนะครับ
กกหางกันไงครับ
18,000 นะครับโคกหางใหญ่หางแง่นะครับสวยนะครับคุณนะ แม่งกระเบียจับตานะครับนะครับนะครับหาง หางสวยหางใหญ่ดีมันนะครับหน้าหวานนะครับ ขวัญสองทางมีนะครับมีสองทางก็มีนะครับ เบิ่งนะ ตัดมาลาบมีนะครับ แต่ว่าหลังสวยนะครับหลังดีนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093
093
060
060
0635
0635พี่น้องครับสนใจโทรมา
เขาวงครับ
เอามาเอาหอยเก๋เขาวงพี่น้องครับ สาวน้อยสายพัฒนานะครับโอ้เนี่ยมีทัดมาลาอยู่ดอกหนึ่งนะครับ
มีอยู่ครับ
ทัดมาลาหูซ้ายนะครับมีนะครับ ดอกหนึ่งนะครับเอาขวัญจับดีนะครับ สองทางมีทัดมาลามีนะครับ นะครับข้อสามอ่องสวยๆนะครับน้องนะครับสาวน้อย คุณอ่องข้อใหญ่นะขาวจั๊วะ <laughs> สวาบแคบดีนะครับท่ายดีนะครับหางใหญ่โอ้ได้ครบนะครับครบทุกจุดนะครับ กำไลขามีนะครับ หน้าหลังครบนะครับ กำไลขาหน้าหลังครบมือนะครับจบอยู่นั่งนี่
งามครับงามครับ น้องน้ำหวานนี่สุดยอดเลยครับผู้นะครับเด้อคุณพ่อ
นะครับ จบอยู่นะครับ
มีบ่อยช่วยตาย
อันห้อง18,000ครับ
ครับ
จอขัด20,000น้ำช่วงหอดทั่วประเทศไทยเลยครับ
<laughs> นะวันนี้ พ่อได้เบิ่งนะครับบรรยากาศ เอา
บัดดีมันนี่
อันนี้กันน้องนี่ก็แม่นครับค่าเจ้าบาทครับตัวนี้
ตัวนี้16ครับผม
16,000
ครับ
ฟังหมูเอ้ยควายงาม
16ครับ เขาว่าลูกปักไม้ครับ
คุณนะ เอาลูกใหม่เขาใหญ่ซะ
แต่ว่ามันตกน้ำเลี้ยง
<laughs> เจ้าของเก่าว่าลูกใหม่ไม้เขาใหญ่
ครับเขาว่าลูกปักไม้แต่ว่ามันตกน้ำเลี้ยงซื่อๆครับ
สูงประมาณ120ครับแต่ว่าหัวเนี่ย
123ครับ
123วัดแล้วนะครับ หัวใหญ่นะข้อขาดน้ำเลี้ยง
โครงสร้างดีครับ แต่ว่ามันตกน้ำเลี้ยง
สาวน้อยนะครับ16นั่น นะครับ
ต่อรองได้จนฮอดมือขาย
<laughs> ต่อได้รถได้คือเก่านะครับ
ตัวได้รถได้คือเก่า
นะครับต่อได้รถได้คือเก่านะตัวเบิ่ง แต่ว่าหัวใหญ่เหรอ หัวใหญ่แต่ว่ามันขาดน้ำเลี้ยงนะ
มันได้สูง ว่าก็สิประมาณ11 12 เดือนนี่แหละวะ
วันเนี่ย
ประมาณนี้แหละเขาเจ้าว่า
ถึงเขาออกได้
เดี๋ยว <laughs> สาวใหญ่ๆเดี๋ยว สาวใหญ่ ค่าเจ้าบาทนะครับป๋าแบบนี้ ค่าเจ้าบาทนะครับ19นะครับ19พี่น้อง นะครับ สาว นะครับบ้านๆนะครับเล็บงามเลยเล็บสีเล็บดีนะครับ19,000สันว่านะครับ ครับสาวรอบผสม สวาบแคบดีนะครับ นี่นะครับ ออกเป็นเราเก่าเพียงหน่อยนะครับ ว่าหน้าเขาใหญ่ๆ <laughs> ป้าแม่หน้าเขาใหญ่ หน้าเขาใหญ่นะครับ นะครับ ตัวนั้นแม่นไหมครับ ได้มาจากตัวครับนะ ครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093
093
471
471
0209
0209นะครับสนใจโทรมาสอบถามกันเลยนะครับ ครับบ้านๆก็งามเด้ ครับ สูง135ประมาณ130บวกนะครับ ฟันน้ำนมนะครับ ครับสาวฟันน้ำนมนะครับ
โอ้ฟันข้อ
เล็บ
มันกินห้ามอยู่บ่